มึงเคยเจอคนเก่งชิบหายแต่ทำงานเชี่ยอะไรไม่เคยเสร็จเลยปะคนพวกนี้นะเว้ยชอบทำงานใหม่ๆ มีอะไรเข้ามาคือมาทำได้เก่ง กูขิงตลอดว่ากูทำเก่ง กูไม่ได้บอกว่ามึงเก่ง กูอยากให้มึงทำเสร็จมึงเข้าใจไหม ไม่อยากจะเล่าไปเรื่องใต้สะดือว่าเก่งกับเสร็จมันต่างกัน เก่งก็แปลว่าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้ แต่ที่สุดแล้วมันก็วัดผลเหมือนเราวิ่งเก่งอะวิ่งเก่ง ไม่เข้าเส้นชัย แปลว่าเวลาเราวัดมันอะมันวัดยาก วันนี้ถ้าคุณเป็นคนเก่ง แน่จริงดิวัดที่ความสำเร็จดิเราทำงานเสร็จไปกี่งาน แต่ถ้าคุณคิดว่าวันนี้เราเก่งแล้วไม่จริง ก็คือเก่งที่จะเริ่มทุกอย่าง แต่จบงานไม่เป็น อันเนี้ยยังไม่เก่งตัวจริงนะเว้ย เพราะนั้นวัดความเก่งที่การจบงาน อย่าวัดกลางทาง ไม่งั้นจะเป็นน้องกระต่าย วิ่ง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 เก่ง พักนอนแป๊บ อีเต่าก็คือแซงเฉย เพราะฉะนั้นวันนี้นะ เต่าหรือกระต่ายอะไรเก่งกว่ากัน ตอนเนี้ยวัดที่ความสำเร็จและการเข้าเส้นชัยก่อน เข้าใจยัง